ช้าไปหน่อยไหมครับสำหรับการทำงานของทางปปงคือถ้าเทียบกับที่มีผู้คะเนว่าเงินมาตั้งหลายแสนล้านไม่รู้แล้วเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะถามตัวเลขจากพี่เออีกทีหนึ่งว่ามันจะน่าจะสักกี่แสนล้านถ้าเทียบกับอายัดไว้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านเท่านั้นเอง อันนี้ก็ดูเหมือนกับว่ามันช้าไปไหมกว่าจะไปถึงแสนล้านสองแสนล้านอะไรอย่างที่เขาพูดกันหรือหรือว่าทำงานได้ดีที่สุดเร็วที่สุดแล้วในสภาพการปปงไทยในปัจจุบัน
คือคือผมก็เห็นว่าปปงเนี่ยก็ทำงานได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยปปงน่าจะต้องแยกเป็นองค์กรอิสระ ตอนนี้ยังอยู่ภายใต้กำกับของรัฐบาลนะครับปปงเนี่ย แม้มีพระราชบัญญัติตัวเองเนี่ยแต่ยังอยู่ภายใต้ เป็นส่วนนานหนึ่งของเอ่อที่รัฐบาลกำกับได้ คือพูดง่ายๆว่ามี ลมเพลมพัดเนี่ยก็เลยทำให้ในรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ว่าข่าวว่าเรื่องการเข้ามาเทคหุ้นบางจากเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดแค่ไม่กี่วัน มันเรารู้กันมาเกือบปีครับในรัฐบาลที่แล้วแต่ปปงก็ดูเหมือนจะจะไม่ได้ขยับอะไรมากหรือ อาจจะยังไม่มีข้อมูลพอนี่ผมไม่กล่าวหานะแต่ว่ารู้สึกเราก็พยายามตามที่ สองเนี่ย เรื่องของ เอ่อการปฏิบัติการของหลิวจงอี้ใน รัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะมาขยับตอนท้าย ใช่ไหมครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็เริ่มปรากฏของไอ้ชื่อของไอ้พวกสแกมเมอร์พวกแก๊งฟอกเงินออกมาแล้วเฉินชื่อเสียงเฉินจื้อเนี่ยก็มาปรากฏตอน ตอนปลายของรัฐบาลที่แล้วแล้วมาปรากฏ พร้อมๆกับยิมเลียกเนี่ยนะครับในช่วงต้นรัฐบาลนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผ่านมา สองสาม เดือนเนี่ยก็ต้องถือว่า ทำแค่นี้เนี่ยพอใจไหมก็ ผมก็ให้แค่สอบผ่านนะ ผ่านปริ่มน้ำนะครับยังไม่ให้ถ้าคะแนนเต็มสิบก็ผ่านมาห้าแหละนะเพราะ เพราะอะไร เพราะเฉินจื้อเนี่ยเรายึดได้แค่สามร้อยกว่าล้านขณะที่เราเห็นตัวเลขของเฉินจื้อเนี่ย ที่สหรัฐอเมริกายึดไป สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านใช่ไหมแล้วก็ให้ความร่วมมือในการไปยึดที่อังกฤษที่สิงคโปร์ที่มาร์คฮ่องกง แล้วก็เกาหลีหรือไงเนี่ยครับหรือญี่ปุ่นเนี่ยอีกเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าเฉินจื้อน่าจะมีทรัพย์อยู่ในไทยเยอะ มากพอสมควร ส่วน ที่ยึดตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นมาจากแตงไทยเนี่ยแต่ผมก็ยังสงสัยนะ ที่มันบอกว่าเป็นของเบนสมิธเนี่ย คุณพัชระเรือยอชต์ลำนี้เนี่ยผมไปดูในข้อมูลของสำนักข่าวอิสราที่ ติดตามเรื่องนี้มาไล่ๆกับพวกเราเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เจาะรายละเอียดมากเนี่ย ปรากฏว่าเขาพบว่าเรือที่เกี่ยวพันกับเบนสมิธมีสี่ลำเรือยอชต์ และไอ้เรือยอชต์ลำนี้ชื่อแอตลาสที่ว่าไปยึดมาเนี่ย ปรากฏว่าในข้อมูลของอิสราบอกเขาไปค้นแล้วมันชื่อของยิมเลียกอะ ตกลงมันเป็นเรือยอชต์ของใคร บอกเป็นของแคทริยา อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ยังมีพันเรื่องเรือที่ไปใช้อีกลำหนึ่งไปอะไรนะ ไปก่อหลีเป๊ะ นั่นก็อีกลำหนึ่งก็อันนั้นก็ชื่อยิมเลียกเหมือนกัน
อ๋อ คือ ล่าสุดบอก บอกชื่อของใครเนี่ย ก็คือคล้าย ๆ กับว่า เอ่อ คล้าย ๆ กับว่าคุณรังสิมันต์ โรม ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงของสภาผู้แทนราษฎรจะได้มาอธิบายในลักษณะว่าน่าจะเป็นชื่อของภรรยาของเบนสมิธ ก็คือ
ครับ
อ่า ก็คือ ก็คือนางแบบนี่แหละนะครับ แต่ว่า เอ่อ ถ้าเช็คชื่อจริงๆตามที่อิสราเช็คก็คือเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่ง ชื่อยิมเลียก ว่างั้นเถอะ
เออ
ตอนนี้ก็เลย
นั่นสิครับ
เออ อ๋อ ฮะ ครับ
เนี่ยตกลงตกลงข้อมูลก็เลยน่าสนใจมากว่าตกลงเรือลำนี้เป็นของใครแล้วแล้วก็
ก็
เอ่อแต่ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าอยู่ในแก๊งเครือข่ายที่ เอ่อปปงเขาแถลงมารวมกันทั้งหมดเลยสี่ซ่าห้าคนนี่แหละ ทั้งเฉินจื้อ
ว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวกัน กลุ่มเดียวกันนะเพียงแต่ว่าผมก็เห็นข่าวคุณรังสิมันต์โรม แล้วก็เห็นก็เลยไปตามดูว่าเอ๊ะตกลงข้อมูลเนี่ยเรือมันของใครแน่นะครับ เพราะว่าไปเจอว่าเรือบางลำเนี่ยมันอยู่ต่างประเทศ ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศหมด อยู่ฝรั่งเศสอยู่ที่ไหนต่อไหนอะครับ
เรือ เรือ เรือลำนี้ เอาเฉพาะเรือลำนี้ท่านผู้ชม เอาเรือลำที่ยึดล่าสุดเรือยอชต์นะท่านผู้ชม คือลำพังผมเนี่ยไม่มีปัญญาหรอกได้ แต่ต้องไปนั่งเหมือนหมาเห่าเครื่องบินนะฮะ
<laughs>
อ่า เรือยอชต์นี่ก็หรูหราเอาไว้แบบว่าใช้ในเรื่องของการบันเทิงของคนรวยเขา ลำนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะฮะ อ่า ชื่อมีชื่อด้วย Atlas นะครับ สัญชาติ เคแมน สัญชาติเคแมน นะฮะ ประมาณนั้น ส่วนว่าจะเป็นชื่อของใครไม่เป็นไร เอา เอา เอาว่ากันอย่างนั้น แต่ แต่ประเด็นก็คือคุณรังสิมันต์โรมอ้างอีกว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในเรือคณะของคุณทักษิณและคณะของคุณธรรมนัสที่ไปพบกับคุณอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียที่เกาะหลีเป๊ะว่าอย่างนั้น เอางั้นเลยเหรอ
คือจากข้อมูลอิสลาเนี่ยระบุชื่อเรือที่ใช้สำหรับพบกับคุณ อันวานะที่คุณทักษิณใช้ไปเนี่ยเป็นชื่อเรือแวนเดอรัส
แวนเดอรัสอืม
คนละลำกัน อ่าอันนั้นก็ประมาณ
ครับ
เอ่อใหญ่กว่าเป็นมูลค่าประมาณร้อยร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสามพัน เอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าล้าน
อา ใหญ่กว่าหรูหรากว่า
ราคาปัจจุบัน
เพราะว่าตั้ง สามพัน กว่าล้าน เรือลำละนะ เรือลำละนะท่านผู้ชม
อ่า
อืม
เรือลำละครับสามพันกว่าล้านแต่ว่า
อา
ลำนี้จะไปด้วยหรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าในข่าวเดิมเนี่ยที่ที่พบว่าไปขึ้นเกาะหลีเป๊ะกันตอนนั้นเนี่ย เอ่อนักข่าวก็รายงานจากพื้นที่ว่ามีเรือทั้งหมดไปหกลำอ่ะเรือยอช แต่ว่าที่ที่เขารายงานจากสำนักข่าวอิสราว่า
อืม
นั่งไปเนี่ยเป็นคือเรือแวนเดอรัส อันนี้ก็เป็นแวนเดอรัสเนี่ยก็ชื่อยิมเลียกนะ คุณพัชระ
อืม
เออ
อืม
แล้วไอ้เรือเมื่อกี้แอตลาสมันก็ชื่อยิมเลียกอ่ะ
อืม อืม
สรุปว่าที่ว่าเบนสมิธเป็นเจ้าของเนี่ย เออผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของ หรือยิมเลียกเป็นเจ้าของแต่อย่าลืมว่าเบนสมิธกับยิมเลียกมันคือ กลุ่มเดียวกันถูกไหม ที่ ยิมเลียกเป็นเจ้าของบริษัท บี ไอ ซี ทำธุรกิจนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ
และธนาคาร
แล้ว
บี ไอ ซี ด้วย
ถูกต้องแล้วเบนสมิธก็เป็นพ่อมดทางการเงินไง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ทั้งทั้งหมดแหละว่ายิมเลียกจะเป็นเจ้าของจริง เบนสมิธเป็นผู้ฟอกให้ผู้ทำให้ หรือบางบางลำก็เป็นของเบนสมิธด้วยอันนี้เราเราไม่รู้หรอกรายละเอียดแต่ว่าเอาจากที่อันนี้ต้องให้เครดิตสำนักข่าวอิสราเขาไปตรวจค้นมานะว่าเรือแต่ละลำเนี่ยเขาไปค้นเอ่อถึงต้นต้นทางเลยว่า ระหว่างที่เขาค้นเนี่ยเรือชื่ออะไรเป็นของใคร เอ่อขณะที่เขาค้นเนี่ยเรืออยู่ที่ประเทศไหน เอ่อจอดอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับแล้วเข้ามาที่ภูเก็ตวันไหนครับ
และธนาคาร บี ไอ ซี นี่ก็เป็นธนาคารที่ส่วนหนึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณวรภัคธัญวงศ์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังในรัฐบาลของคุณอนุทินนี้ที่เพิ่งเป็นได้ไม่กี่วันต้องลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เพราะว่า อ้างว่าถูกอ้างชื่อ ไปขึ้นเว็บไซต์ เป็นที่ปรึกษาของธนาคาร บี ไอ ซี โดยที่คุณวรภัคไม่รู้เรื่อง ว่าเอาชื่อของเขาไปเป็นที่ปรึกษาธนาคารได้ยังไง เขาไปเช็คดูอีกทีแล้วก็ปรากฏว่าในเว็บไซต์ไม่มีชื่อเขาเป็นที่ปรึกษาแล้ว นะฮะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของสตอรี่ที่ไปพันกันกับทางคุณวรภัคธัญวงศ์ท่านผู้ชม อันนี้ให้เห็น ตัวละครที่ที่ที่เกี่ยวข้องในอดีตที่ผ่านมา ทีนี้มันมีข้อมูลอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็ฟังแล้วก็หูผึ่งตามคุณรังสิมัน เพราะอะไรก็ต้องแหมคุณรังสิมันพูดก็ต้องฟังนิดนึงเขาเป็นประธานกรรมาธิการนี่ของสสของสภาผู้แทนราษฎรเขาก็คงต้องสืบอะไรมาก่อนจะพูดอะไรก็คงจะต้องเอ่อเรียกได้ว่าคงต้องมีข้อมูลอย่างน้อยต้องครึ่งทางแล้วแหละ
ครับ
บอกว่า เรือยอชต์ไปดูดีๆว่า อาจจะเปลี่ยนชื่อไปเป็นนักการเมือง แล้วก็ได้ อาจจะยกให้นักการเมืองไปเป็นนักการเมืองลักษณะเป็นสินบน ว่าอย่างนั้น ทีนี้ โอ้โห พวกนี้เราต้องไปตามที่ไหนอะพี่เอ๋ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเป็นนักการเมืองที่ไหนเนี่ย ถ้านักการเมืองอยู่ในข่ายที่จะต้องจ่ายสินบนด้วยเรือยอชต์เนี่ย มันก็คงจะต้องไปเช็คที่ไหนอะครับ
โอ้ เอ่อผมต้องขอยืมเครดิตของสำนักข่าวอิสรานะถ้าเป็นเรือเรือยอชต์สี่ลำนี้นะ เอ่อเขามีแหล่งข้อมูลที่ที่เขาเปิดเผยว่าเขาค้นจากที่ไหนนะเดี๋ยวผมต้องค้นดูมีมีเขาค้นมาเลยนะครับไอ้จากแหล่งที่เขามีอยู่เนี่ยนะ
ฮะ
บอกว่าต่อที่ไหนขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ข้างในเรือดัดแปลงอะไรเนี่ยบอกหมดเลยนะ เออเดี๋ยวสำนักข่าวอิสราเนี่ยต้องวานคุณประสงค์ <laughs> กับทีมไปช่วยค้นแล้วล่ะ นะอ๋อเขาบอกเว็บไซต์เว็บไซต์ของ
<laughs>
Super Yacht Fan อ่านี่ผมระบุเลย Super Yacht Fan อ่านะครับเว็บไซต์นี้นะคุณพัชระไปค้นได้นะว่าทั้งหมดที่สี่ลำเนี่ย เอ่อเขาค้นมาแล้วเนี่ยมีชื่ออีกสองลำคือ Starlust กับอีกลำหนึ่งชื่ออะไรเอ่ยเนี่ย Red Sapphire เอ่อ Red Sapphire เนี่ยใช่ลำที่คุณพัชระบอกหรือเปล่าไม่รู้บอกถูกขายไปแล้ว เห็นไหมเราก็จะมีสี่ลำนะเอ่อ Atlas ใช่ไหม Starlust Red Sapphire แล้วก็ เรือ
แวนเดอรัส
แวนเดอร์ลัสสาสี่ลำเนี่ยว่าตกลงเนี่ยถ้าเราค้นข้อมูลคุณพัชระให้ทีมข่าวลองค้นดูปัจจุบันว่าชื่อมันเปลี่ยนไหมเพราะเนี่ยอิสราเขาเข้าไปค้นมาละตอนปีช่วงนั้นนะช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสักหลายหลายเดือนแล้วนะครับว่าเว็บไซต์เนี่ยมันระบุพิกัดเรือแล้วมันระบุชื่อเจ้าของด้วย เวลาเปลี่ยนปั๊บมันก็รู้ไอ้ไอ้ไอ้เราคุณพัชระกับผมคงไม่มีปัญญาซื้ออ่ะมันเหมือนซื้อรถหรูอ่ะเรือหรูก็แบบเดียวกันไอ้เครื่องบินหรูก็แบบเดียวกันเนี่ยมันจะต้องเอ่อเพื่อเปลี่ยนมือเมื่ออะไรปั๊บเนี่ยมันต้องแจ้งแจ้งการเปลี่ยน เพราะมันต้องใช้เอ่อการขออนุญาตเส้นทางการเดินเรือเอ่อเปลี่ยนข้ามประเทศ หรือเดินหรือเครื่องบินบินข้ามประเทศแบบนี้ก็ต้องทราบเจ้าของอยู่ดีครับ ส่วนปปงจะตามได้หรือไม่เดี๋ยวรายการนี้เราก็คงฝากไว้ให้ปปงได้ตามด้วยนะ
อืม ครับ
<laughs> ว่าท่านสามารถหาข้อมูลไอเรือยอชต์แบบนี้ได้จากเว็บไซต์ที่ที่เราเราเอ่ยมาครับ
อืม พี่เอช่วยคำนวณหน่อยนะครับ จากประสบการณ์ทำงานทางการเมืองมายาวนานทำข่าว เอ่อ โอ้ เป็นนักข่าวสงครามมาด้วยในอดีตนะครับ เอ่อ ว่าคะเนว่าเงินจากสแกมเมอร์ที่มาฝังอยู่ในประเทศไทยมาฟอกอยู่ในประเทศไทยเนี่ย น่าจะสัก สักกี่แสนล้านได้ครับพี่เอ
ตอบตอบยากมากเลยครับคุณหมูครับ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเอ่อ เรา เปิดช่องให้เขา เอาเงินเข้ามาเนี่ยนะฟอกเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าคุยกับนักธุรกิจ ที่ เขารู้เรื่องนี้ดีเนี่ยเขาบอกว่ามีคนเกี่ยวข้องนับพันคน เพราะ ถ้าเอาว่าเกี่ยวพันกับใครบ้าง
นับนับนับพันคนนี่ต้องไม่ใช่ตาสีตาสาแน่ ๆ ต้องเป็นระดับแบบว่าท็อป
อ๋อ
ท็อปของประเทศเลย
บิ๊กบิ๊กหมด ใช่บิ๊กหมดอย่าสังเกตอย่างที่
บิ๊กเป็นพันเลย อ้อ อืม
เป็นพันคนอย่างยิมเลียกเนี่ยยังแต่งงานอยู่กับใครอ่ะ ลูกสาวเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรใหญ่
อสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ เออ
อ่า top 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 five ของประเทศไทยอ่ะ
อืม
ถูกไหมเอ่อแล้วยังมีการตั้งธนาคาร บี เอ ซี ก็เกี่ยวข้องกับ อดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อ่ะถูกไหมแล้วยังไปดึงชื่อคนต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็ จะจริงจะเท็จให้เขาดำเนินคดีกันไปอ่ะแต่เอาชื่อมาใส่เนี่ยก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งของบ้านเมืองทั้งนั้นแหละในกลุ่มยิมเลียกนะ
รูป รูปที่มีการปล่อยออกมาที่เบน สมิธไปถ่ายรูปตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด กับบิ๊กโน่นกับบิ๊กนี่ เหมือนกับพยายามที่จะให้เห็น พ เอาใช้คำว่าพยายามเข้าหาก็แล้วกัน อาจจะสำเร็จไม่สำเร็จเราก็ไม่รู้ แต่พยายามเข้าหา โอ้โฮ นั่นระดับบิ๊ก ๆ ของประเทศทั้งนั้นเลยนะ ในหลายแวดวงเลย โอเค เชิญพี่เอ๋ต่อ
ใช่ครับเบนสมิธเนี่ยโอ้โห วันก่อนเห็นคุณธรรมนัสให้สัมภาษณ์รายการหนึ่งนะโอ้โหบอกว่าเขา มีรูปถ่ายกับนักการเมืองเกือบทุกคนน่ะ แต่ผมก็ผมก็เชื่อนะว่าเบนสมิธเนี่ยมันอยู่เมืองไทยมานานน่ะ มีภรรยาคนแรกนะเบนไอ้แพทริยานี่อีกคนคนที่สองอ่ะ อยู่อยู่ทำธุรกิจในประเทศไทยอ่ะแต่สัญชาติกัมพูชา แล้วเบนสมิธก็น่าจะเป็นคนดีลทั้งหมดในการสื่อสารกับ นักการเมืองข้าราชการนักการเงิน ถูกไหมเราเห็นแค่สามกลุ่มเนี้ยเราก็เห็นแล้วว่ามันพันอะไรบ้างอะครับ ผู้ผู้มีอิทธิพลทั้งนั้นที่เบนสมิธไปเกี่ยวข้องอดีตนายกรัฐมนตรีเบนสมิธยังไปพบเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเรื่องซื้อขายเครื่องบินซื้อขายเรือยอชต์ซื้อขายอะไรเนี่ย ไม่ใช่หรอกครับแสดงว่าเขาได้รับคำแนะนำต่อๆกันมาว่าเฮ้ย ถ้าจะ ฟอกเงินอันนี้พูดในทางร้ายนะไอ้หมอเนี่ยเก่ง ถ้าจะบอกว่าพูดเหมือนอะไรนะ แบบสุภาพและไม่ผิดกฎหมายก็บอกอ๋อเขาเป็นนักบริหารการเงินที่ที่ดีมากและที่เก่งมาก เหมือนตอนที่เขาบอกบริหารภาษีกันไงจริงๆก็คือการหลบเลี่ยงภาษีอ่ะ เพราะฉะนั้นเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยน่าจะใช้บริการเบนสมิธเยอะ พอเศรษฐีใช้มันก็ตามมาด้วย กลุ่มทุนเทากลุ่มฟอกเงินมันก็เข้ามาปนกันหมดเพราะฉะนั้นนักฟอกเนี่ย มันสามารถเอาเงิน ต้นทุน ที่ต่ำอะเงินเทาเนี่ยมันก็ต้นทุนต่ำอยู่แล้วเงินทุนเงินดำอะนะมาแปรเปลี่ยนเป็นการไปลงทุนในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มาลงทุนในกิจการอสังหาริมทรัพย์มาลงทุนเป็นเรือยอชต์เป็นเครื่องบินเป็นอะไรขายกันทั่วไปหมดแหละเพราะฉะนั้น เขาเรียกจับแพะชนแกะได้เนี่ยมันก็เลยพันกันไปใหญ่เพราะฉะนั้นถามว่าตัวเลขเท่าไหร่เนี่ยตอบไม่ได้เลยมันเหมือนกับวันเนี้ย เราสงสัยวันที่กรอหรือสภาอุตสาหกรรมเนี่ยนะเขามาแถลงว่า ค่าเงินบาทที่มันแข็งเนี่ยเพราะว่าไอ้แก๊งฟอกเงินทั้งหลายเนี่ยมันมาซื้อทองไปส่งกัมพูชา แล้ววันนี้มันก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะ ว่าทองที่มันซื้อเนี่ยมันเอาไว้ไว้ในกัมพูชาเนี่ยบางคนบอกห้าสิบสี่ตัน ที่ฮุนเซนอะไรก็ตามเนี่ยอยู่ใต้สระว่ายน้ำจริงเท็จไม่รู้ล่ะแต่ทองขนาดนั้นเนี่ย มูลค่าเท่าไหร่ล่ะคุณคุณหมู ผมก็ตอบไม่ได้ว่า ไอ้มันเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมาฟอกกันทั้งหมดเนี่ยกี่ล้านล้านแล้ว ถามว่าอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เข้ามาผ่านเนี่ยเป็นล้านล้านแน่ แต่ว่าออกไปเข้าออกเข้าออกเนี่ย แล้วมันไปอยู่ในไอ้พวก บิตคอยเท่าไหร่เราไม่รู้ นี่โชคดีนะ
โอ้
ที่เราทำไอ้พรบ Financial Hack อ่ะ พรบสถาบันการเงินที่ รัฐบาลที่แล้วเสนอเนี่ยไม่สำเร็จโดนคัดค้านเนี่ยถ้าสำเร็จเนี่ยป่านนี้ประเทศไทย เตรียมวิกฤตรอบ ต้มยำกุ้งรอบสองเลยล่ะผมบอกให้
โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้โห พี่เอ๋พูดเนี่ยท่านผู้ชมฮะทำให้ผมนี่ ตาย มัน มัน มันคือขนาดนี้แล้วเหรอ ผมก็คาดไม่ถึงเดิม ผมก็คาดไว้อยู่ในระดับหนึ่งเผื่อไว้อยู่นะ แต่นี่ นี่ยังคาดไม่ถึงเลยก็คือ ผมกำลังอธิบายว่าสิ่งที่ผมเข้ากำลังเข้าใจสิ่งที่พี่เอ๋พูดท่านผู้ชมก็คือหมายความว่า คำว่าพันคนที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นพัน พันคนที่ไปใช้บริการของเบนสมิธ นะครับ เป็นการบริการ ฟอกเงินในสมัยใหม่ ให้กับคนที่มีเงินเทา ทั้งหลาย จากการทุจริตคอร์รัปชัน จากการอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยก็ด้วย ซึ่งมันก็หมายถึงข้าราชการไทยทหารไทยนักการเมืองไทย นักธุรกิจไทยอะไรต่างๆเหล่านี้ สมัยก่อนเนี่ย เงินจากการ ที่ได้เงินมาจากแบบเทาๆ อันนี้จะเป็นเงินสด ซึ่งสมัยก่อนนี่เก็บไว้นี่ก็ มดปลวกก็มีโอกาสที่จะมาแทะมากินได้ นั่นคือสมัยก่อนเก็บเป็นเงินสด แต่สมัยใหม่สามารถเก็บเป็นคริปโตก็ได้ เก็บเป็น เอ่อ โดยเฉพาะอย่างนี้ไอ้ตัวคริปโตเนี่ยสำคัญ เพราะว่าอย่างเฉินจื้อเนี่ยถูกยึดอายัด ห้าแสนล้านบาท นี่เป็นเงินคริปโต ไม่แน่นะ อาจจะเป็นฝีมือของใครก็ไม่รู้ แต่ว่าเบนสมิธและเครือข่ายเนี่ยเขามีความรู้มีความสามารถ ฉะนั้นเวลาเขาวิ่งหานักการเมือง วิ่งหาในตำรวจ วิ่งหาในทหาร เอ้ย ท่านมีพันล้าน ท่านโกงมา สามพัน ล้าน ท่านโกงมาหมื่นล้าน หรือท่านรับเงินเทามาหมื่นล้าน มาผมจัดการให้ ความหมายของพี่เอ๋คืออย่างนั้นเลยเหรอ พันคนเลยเหรอ
เป็นเป็นข้อมูลผมจากแหล่งข่าวที่อินไซต์อยู่กับกลุ่มเนี้ย แล้วก็มาตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าถ้าจับกันเอาให้ถึงที่สุดเนี่ยก็เป็นพันนะครับ เพราะมันพัวพันกันมากอ่ะเขาบอกเป็นพันคน
ไม่ได้หมายความว่าที่ไปเจออะไรต่างๆ จะไปทำธุรกิจร่วมกับเบนสมิธร่วมอะไร ไม่ คือใช้บริการเขา มาใช้บริการผม ผมจัดการให้ อย่างนี้ความหมายคืออย่างนั้น
เออแต่เราก็คงไม่ไปพาดพิงถึงเรื่องรูปต่างๆที่เบนสมิธไปถ่ายเอานะแต่เอาเป็นว่าข้อมูลข้อมูลว่าข้อมูลว่าเขาเนี่ยเป็นนัก
อา
จัดการที่ได้ถ
นัก นักจัดการเรื่อืงนี้
อว่า ถือว่าถือว่าเกรด high-end นะคนเนี้ย ที่พวก เอ่อเศรษฐีมหาเศรษฐีเขารู้ว่าถ้าใช้คนนี้เนี่ยบริการได้เอ่อถ้าไอกระบวนการฟอกเงินแบบเล็กกว่านี้ก็มีนะมีอีกหลายกลุ่มแต่ว่ากระบวนการแบบแบบฝีมือระดับเซียนเนี่ยก็ต้องเบนสมิธอ่ะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยพันกันไงระหว่างไอ้ การใช้ธุรกิจทุนเทาของเขมร ที่ระดับฮุนเซนกับตระกูลทั้งหมดใช้เบนสมิธไง ยิมเลียกก็ใช้เบนสมิธนั่นแหละ นะเฉินจื้อก็น่าจะใช้เบนสมิธ คนอื่นก็น่าจะใช้เบนสมิธด้วยขณะที่ ทุนเทาของไทยก็ อดีต ผู้นำใช่ไหมจะกี่คนผมไม่ทราบอดีตนายกกี่คนไม่ทราบอดีตรัฐมนตรีกี่คนไม่ทราบ ก็น่าจะใช้บริการเบนสมิธเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยพันอีลุงตุงนางไปไง เราก็เลยบอกว่า ถามว่าวันนี้ปปงจะขยายผลไปถึงไหนล่ะ เอาถ้าเอาณปัจจุบันเนี่ยก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ถ้าเอาไปถึงอดีตด้วยเนี่ยโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้แล้วไอ้ความที่มันพิกลพิลึกซับซ้อนของไอ้กระบวนการ ที่ ต้องถือว่านักการเงินการคลังชั้นเซียนน่ะเขาถึงจะเข้าใจอ่ะนะเหมือนกระบวนการที่อาจารย์คนหนึ่งพูดเรื่องการเลี่ยงภาษีอ่ะบอกการบริหารภาษีเนี่ยชาวบ้านทั่วไปฟังแล้วเข้าใจยากอ่ะแต่ถ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเขารู้เขารู้วิธีการสร้างบริษัทสี่ชั้นเพื่อจะไม่ต้องเสียภาษีเลยแม้แต่สลึงเดียวอย่างนี้เป็นต้นน่ะ
อ๋อ อา
เช่นกันไอการฟอกเงินแบบนี้ก็เอ่อเขาก็จะแนะนำต่อต่อต่อกันนะครับจะสังเกตด้วยว่า
ครับ
แวดวงที่ไปยุ่งกับเบนสมิธเนี่ย ก็ล้วนแต่ มีเงินมีทองอะนะไม่ใช่คุณพัชระกับผมอะ แล้วก็ต้องมีเป็นพันพันล้าน
โอ้อย่างงี้คำให้สัมภาษณ์ คำให้สัมภาษณ์ของผู้กองธรรมนัสนี่ก็น่าสนใจมากเลย ถ้าบอกว่านักการเมืองเท่าไรนะ ท่านใช้คำว่าเท่าไร เป็นพัน หรือนักการเมืองเท่าไรขึ้น
ไม่ไม่ท่าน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 ธรรมนัสบอกว่า มีคนรู้จักกับคุณเบญจวิทย์มีคนถ่ายรูปเยอะแยะไปหมด ทั้งสภานั่นแหละอะไรเงี้ยนะหลายพรรคอะไรเงี้ย
อืม ทั้งสภา หลายพรรคอืม
เออแต่แกก็บอกว่าหลายพรรคแกก็บอกว่าให้พยายามแยกเรื่องสแกมเมอร์ กับพนันออนไลน์แกบอกว่า
อืมอืม
ออกจากกันอะไรทำนองเนี้ย
อืม
ซึ่งซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าความหมายแกต้องการอะไร แต่ผมว่ามันแยกไม่ออกหรอก ระหว่าง เอ่อสแกมเมอร์ การฟอกเงินพนันออนไลน์ นะจะจะตีความว่าพนันออนไลน์เป็นแค่พนันผิดกฎหมายเพราะสมัครใจ แล้วตีว่าสแกมเมอร์เป็นเรื่องการหลอกลวงก็ไม่น่าใช่เพราะทั้งหมดก็จะไปพันเรื่องการฟอกเงินไงครับ